พี่กุ้งให้ดูสิวนะคะ อันนี้คือสิวจากการแพ้สารสเตียรอยด์นะคะ สิวประเภทนี้นะคะ มันจะขึ้นทุกอณูรูขุมขนของผิวเลยนะคะ ดูดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นแบบทุกเม็ดของรูขุมขนเลยนะคะ หัวมันจะเป็นแข็งๆ อันนี้ก็คือสะสมมาระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็เกือบเกือบปีได้นะคะ อันนี้คือหัวมันจะออกเป็นสีน้ำตาลและแข็งๆนะคะ เม็ดเวลาเราจับมันจะคล้ายๆหินเลยนะ อันนี้นะคะ สิวประเภทนี้นะคะ จะให้มันรักษาให้มันหายเองไม่ได้นะ พี่กุ้งก็บอกเลยเหมือนกันว่าประเภทนี้ก็คือต้องกดออกดูหัวมันดีๆนะคะ อันนี้คือสะสมไว้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะรักษาไม่ได้นะ รักษาได้เช่นกันนะคะ วิธีการรักษาก็คือต้องกดออกนะคะ กดออกโดยผู้เชี่ยวชาญ พวกนี้นะคะ มันจะลึกแบบแน่นติดหนังหนังแบบหนังผิวหนังเลยนะคะ กดค่อนข้างยากค่ะ ต้องใช้เทคนิคจริงๆ ถ้าคนกดไม่เป็นจะช้ำและอักเสบแล้วก็บวมแดงได้นะคะ ให้ดูดีๆ เห็นไหมคะ ดูเป็นปื้ดเลยนะ